สวัสดีค่ะวันนี้ Aern จะมารีวิวสกุชชี่ที่แช่ช่องฟรีซมาแล้วนะ ไม่ได้แช่ให้ดูนะคะพอดีไม่ว่างนะคะ อันแรกจะเป็นอันนี้นะคะ slow มากๆที่จริง slow กว่านี้แต่เราเอาออกมาเล่นก่อนนะมันเลยหายเย็นแล้วก็หาย slow ด้วย แต่ slow ที่จริงอะ slow ยิ่งกว่าลูกพีชอีกนะ อันแรกนะคะ ไปดูอันที่สองกันเลยค่ะ อันที่สองจะเป็นหมีนะคะ slow นะคะ ไปดูอันที่สามกันเลยค่ะ อันที่สามก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วกับสกุชชี่ที่แช่ช่องฟรีซนะคะ ถ้าเสียงเบาไปหรือว่า บกพร่อง หรือ ถ่าย มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ